สวัสดีครับ นำมาถ่ายครับ นำมาถ่าย มาถ่ายคนเลี้ยงงัวครับ พ่อเต้ก็ถ้าว่าบัตรกลับก่อนแล้วครับมื้อนี้ เอามาเบิ่งงัวงามมันก่อนครับ มาดักหน้าถ่ายจักหน่อยก่อน มื้อนี้มีราชรถครับ สนใจตัวใดครับ <laughs> สนใจตัวไหนบอกเพิ่นเลยครับ แต่งัวงามครับดิ ราคาแสนน้อยๆ ครับ แม่ลูกแสนน้อยๆ ครับ
หาแต่งัวขี้ร้ายไปลงเฟซลงหยัง ไปขยายว่ามีแต่ตัวอ้วน
ไล่ก่อนหมู่ครับ เพราะย้านหมู่มาโฮมครับเนาะ ได้บ่อึ่งมื้อคืนนั่น โอ้ อึ่งเผานั่นครับ มาถ่ายถ้าพอเตะพอบัตรไปแล้วนะ ก็เหลือทีมงานของเจ้าของพุ่นครับ มาไกลๆ พุ่นครับเนาะ ก็จะมีงัวใหม่ของถ้าพอทราย แมติกนะ งัวงาม ตามมาด้วยของ SanMinifarm ครับ พู้น อยู่ไกลๆ พุ่นครับเนาะ เอาชมบรรยากาศถ่าครับนี่นะ ของเฒ่าพ่อรัฐแม่พันธุ์เกี่ยวออกไปแล้ว นี่ฮะ มันเฮางัดถ่ายด้านล่างเนาะ เบิ่งสัดส่วนด้านล่างเป็นจังได๋ ฮ้อนครับ ปั่นจักรยานมาเมื่อกี้ โอ้ สู้ข้างบนบ่ได้ครับเนาะ มาแล้วครับเนาะ ตัวนี้เปลี่ยนจากตัวพ่อพันธุ์ของเพิ่นเนาะ ในคอก เปลี่ยนโตกัน โตนกันเลยครับเนาะ เปลี่ยนเป็นตัวแม่พันธุ์มา รู้สึกว่าน่าจะเพิ่งเป็นสัดมื้อนี้แหละครับเนาะ เพิ่งจะมีอาการเป็นสัดมื้อนี้ครับเนาะ เอามาใหม่แม่สาวครับเนาะ โอ้ แม่ลูกหนึ่ง ว่าแม่นแม่สาว แม่ลูกหนึ่ง มีลูกแล้วหนึ่งครับเนาะ แล้วก็จะนี่ครับ ตามมานี่แม่ลูกอ่อนครับเนาะ มื้อนี้กลับค่ำครับเนาะ จักหน่อย นายด่างเขาซ่าครับ บ่เข้าหมู่ครับนี่ บ่เข้าหมู่ แม่กับลูกครับนะ มักแยกไปกินนะ ตามมาด้วย SanMinifarm มาอยู่ห่างกันครับนะ <laughs> สมโชค สมโชคมาด้วยแม่แดง แม่ตาดำ แม่นวล ลูกแม่นวล แม่ปานแดง แม่เจ้ย ทั้งใน แล้วก็แม่น้ำตาล บุญโฮม บุญโฮม ทองแดง ไปแล้วครับคุณ นำๆ กันไป เอามา อึ่งเผาเฮา ซ่าเลยครับ อึ่งเผาเฮาซ่าโพด ไปท่านหมู่ อึ่งเผาตามมาด้วยลูกเจ้ยครับเนาะ สินสุวรรณ แล้วก็ตามมาด้วยทวีทรัพย์น้อยเนาะ ตามด้วยน้องทวีทรัพย์กับลูกอึ่งเผาครับเนาะ คำแพงกับปุยฝ้ายลูกแม่ตาแดงนะ แล้วก็ของน้องว่านครับเนาะ บางวันนี่ไปเลี้ยงนำเฒ่าแม่พันธุ์นะครับเนาะ ผสมเฒ่าพ่อเนียงพุ่นล่ะ ขึ้นโน่นครับนี่ ขึ้นโน่นไป ไปกันแล้ว โจโจ้ครับนะ มาเลี้ยงให้เฒ่าแม่พันธุ์อยู่ไกลครับเนาะ พู้น ว่าสิกะลาวมาอยู่ จั่งใดเฮา จะรอถ่ายก็คือสิโดนครับ งัวไปไกลแล้วเนาะ ไปตามงัวเจ้าของกันครับเนาะ นี่ก็โคกหนองนาเกษตรผสมผสานครับ นี่จะเลี้ยงหมูครับ โครงการของน้องที่เฮา เลี้ยงหมู เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ครับเนาะ ปีที่แล้วปลูกบักถั่วครับ เลี้ยงปลาดุก ปีแล้วก็เฮ็ดไปแล้ว ก็ผลตอบรับก็บ่ทันปานใดครับ ปีนี้ลองเปลี่ยนแบบใหม่อยู่ครับนะ รางวัลไล่ฟ้าวเลยครับ 4 โมงกว่าจะ 5 โมงนะครับนะ แต่ตะเว็น ตะวันยังบ่ทันได้ลงอยู่ครับนะ แจ้งจ่างป่างอยู่ครับ นี่กับคอกกับอันนี้ก็แล้วครับเนาะ กำลังทยอยกันกลับครับ มื้อนี้มากันแซวอยู่ครับ พ่อสมพ่อเนียงก็มาอยู่ไกลอยู่ครับเนาะ บ่ได้เก็บรายละเอียดให้ เพราะว่าอยู่ห่างกันจักหน่อย มื้อนี้ก็สิเอาใกล้ๆ จ่อๆ นี่ครับเนาะ เฉพาะของ SanMinifarm ครับ ทีมงานบ่กี่คอกครับเนาะ เอาบรรยากาศให้ท่าน FC ท่านผู้ชมได้เข้ามาชมเบิ่งครับเนาะ วิถีบ้านๆ เลี้ยงงัวกันธรรมชาตินี่ครับเนาะ ปล่อยเลี้ยงมาเลี้ยงครับเนาะ ขังแหน่กะตะยามฝนตกครับ ถ้าฝนตกก็มีธุระเท่านั้นแหละครับ แต่ว่าก็เลี้ยงอยู่ 365 มื้อคือเก่า แต่ว่าถ้าจั่งซุมื้อนี่ก็บ่มีปัญหาหยังก็ต้องมาเลี้ยงครับเนาะ ต้องมาเลี้ยง อ่ะ น้องวันว่าหญ้าบักอย่างหลายว่าซั่นอยู่พุ้น เอา มื้อนี้พบพ้อกันส่ำนี้ครับเนาะ นะ กลับบ้านกลับซองกันก่อนครับเนาะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่คือเก่าครับ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจครับเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ